ชาบูมันอยู่ในสายเลือด ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ใจมันก็อยากกินชาบู อันนี้เรามาที่ฮ่องกงนะคะ ก็มาบอกพิกัดร้านชาบูที่แซ่บคุ้ม แล้วก็เนื้อดีมาก หน้าตาร้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีน้ำซุปให้เลือกเจ็ดซุป แต่มาถึงที่ต้องกินหม่าล่าค่ะ ลายบุฟเฟ่ประเทศเขาคือจัดแน่นจัดเต็ม ผักเอยเส้นเอยแล้วก็มาฮ่องกงต้องกินลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นที่นี่เขาดีงาม มีโซนของทอดนะคะ มีโซนอุด้งแล้วก็มีข้าวสวยบริการด้วย น้ำจิ้มก็มีให้ครบแบบที่เรากินที่ไทยเลย มีทั้งจีนเกาหลีญี่ปุ่นแถมผักเครื่องปรุงแน่น ๆ ครบๆ ยังไม่หมดจ้ะ มีไอติมด้วยนะจ๊ะ ของแฮเกนเดสหิวมาทั้งวันแล้วมื้อนี้แหละฉันจะฟาดไม่ยั้ง
ยูสุพอนสึอร่อยมาก
อืมฟินมาก
เนื้อแม่งดีว่ะพี่ปอ ทีนี้อยากให้ลองกินว่ะเนื้อแม่งดีมากเลย
นี่จ้ะเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่พยายามขายให้ฉันกิน แต่ฉันกินไม่เป็น ในเซตมีซีฟู้ดด้วยนะคะ จะเป็นลูกชิ้นกุ้ง เนื้อปลาหมึกแล้วก็ปูอัดแล้วกินกับน้ำหม่าล่านะ มันเข้ากันมากเลย
เออชาบูเยียวยาทุกอย่างจริงๆ
ลูกชิ้นปลาหมึกก็คือห้ามพลาดนะคะ เนื้อเด้งแน่น ๆ อร่อยมาก อันนี้จะเป็นของอีกหม้อหนึ่งค่ะ จะเป็นซุปใสกับซุปน้ำดำ
รสชาติเป็นไงคะน้ำซุปดำ
ดีกลมกล่อม
ใครมาฮ่องกงมีฮ่องกงกูดดี้สามารถใช้เป็นส่วนลดได้นะคะ ร้านชื่อ GYU JIN Shabushabu and Sukiyaki อยู่ที่โครงการไอสแควร์ค่ะ